อูดอนี่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มาหาเสียจะมาจะมาาคอนเสิร์ตมายหมไทยอยู่มากอยู่นะคนนี้ใช้ได้นะามากหลายๆนะโอ้เยี่ยมเลย,ลย,ลยผมนี่ตื่นเต้นทุกทีที่พี่คณิสอนโทรมาเอาว่างไงครับอุดอรขอเสียงปมือดังๆย,ยาวๆสวดๆใด้เพิ่มหน่อยได้ไหมเนี่ย สิเมื่อกี้ปลาสายมามากบ่มากกับพี่น้องเอาอย่างนี้พิธากลับบ้านได้แล้วสิใช่ไหมพอดีจะไปเซนหน้าอูดรนี่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มาหาเสียจะมาจะมาฟลาคอนเสิร์ตไหมไทยอยู่มากอยู่นะคนนี้ใช้ได้นะมากหลายหลายลายนะโอ้เยี่ยมเลยผมนี่ตื่นเต้นทุกทีที่พี่คณิสอนโทรมาบอกว่าเบื่อการเมืองกันหรือยัง ไม่รู้ว่าได้รับการประชาสัมพันธ์จากกะกะตทั่วถึงหรือไม่ผมเองก็เลยต้องลงมาด้วยตัวเองหวังว่าอย่าจะให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงและมาช่วยการบอกเล่าเกบบันไดาสามขัน้นบันไดาสามขัน้นส่งเบอร์สามสีส้มไปเป็นนายกคนต่อไปมีดังต่อไปนี้ครับพี่น้องบันไดข้างที่หนึ่งอย่างที่บอกไปแล้ว คนที่เป็นสีส้ม <_ an> เห็นบอกว่าคราวนี้เลือกตั้งมีทั้งสีเขียว <_ an> สีส้มมีส้มจริงส้มแท้อะไรสักอย่างหนึง่ง <_ an> กลายเป็นอุดรส้มเขียวหวานค <_ an> ่าส้มวิตามินซีต้องเบอร์สามนะบอกไว้ก่อนต้องขาประจำและขาจรขาประจำที่เลือกกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ <_ an> เลือกกันมาตั้งแต่แตก้าวไกล เลือกพี่คณิสอนตอนเป็นอบจต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคมวันอาทิตย์หน้าคูหาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นอันนี้เป็นบันไดขั้นที่0.5ยังไม่ใช่ที่หนึ่งพราอีกเครื่องหนึ่งเราต้องเอาขาจรกลับมาด้วย เลือกตั้งอ,อปจอคราที่แล้วที่อื่นเป็นวันเสาร์ที่นี่เป็นแบบว่าอยู่ดีๆเป็นวันอาทิตย์อยู่ออกมาคนอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่อุดรกันเราต้องเอาขาจรกลับบ้านนั่นก็คือลูกหลานของเราพ่อแม่พี่น้องวัยกลางคนที่อาจจะออกไปทํางานนอกอุดรธานีกลับเข้ามาวันวิสาขามาทําบุญตอนเช้าเจ็ดมงไปทำบุญบำรุง พุทธศาสนาครูหาเปิด8โมงกาเบอร์าศาต,ต่อเลยครับพี่น้องอันนี้บันไดขั้นที่หนึ่งครับ <c oughs> บันไดขั้นที่สองต้องขอรบกวนพ่อแม่พี่น้องสมาชิกพักและส้มที่มีวิตามินซีเบอร์สาช่วยการไปบอกวิสัยทัศน์ของพี่ชายผมคนนี้ให้หน่อยครับ วิสัยทัศน์ของพี่ชายผมคนนี้เรียบง่ายเหลือเกินผมมาอุดรทีไรผมคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งใส่เสื้อแบบนี้พี่น้องลุยแล้วผมเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับดนตรีศิละปะเพลงเพลงซาอุดรของคาราบาวทุกครั้งที่มาที่นี่คิดถึงเพลงซาอุดรของคาราบาวนั่นคนพยักหน้าข้างหลังนี่บอกอายุหมดเลยนี่พราเพลงมันสามสิกว่าปีแล้วมีอยู่บางคนซาอุดรคาราบาวอะไรไม่รู้จักไม่ทัน เวลาไปเทียบผับเราต้องบอกว่าสาดรอนองกราบขอบายพี่แอดมานะที่นี่ด้วยแต่บอกพี่แอดรลาขอโทษหมายไทยไว้าตรงนี้ว่าคนที่มาฟังป่าายพี่ไทยอยู่ตรงนี้พอพูดถึงเพลงซาอุดอนจริงๆต้องพูดว่าซาอุดอนถึงผีน้อยชาวอุดรธานีที่ต้องจากบ้านไปไกลเอาสวดๆให้เพิ่นหน่อยเลยขอบคุณมากครับ กบคุณหลายๆครับเพลงสาวอุดรของนันตั้งแต่30กว่าปีที่แล้วที่บอกว่าแรงงานอุดรต้องไปขายแรงงานอยู่ที่ตะวันออกกลางต่อมาผมเนี่ยเดินทางออกจากประเทศไทยไปหลังจากที่เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปไต้หวนันไปเกาหลีใต้เดี๋ยวจะไปเฮลซิงกิอาทิตย์หน้าฟิานแลนด์ไปที่ไหนอยู่บอสตันเจอคนอุดรเต็มไปหมดบอกว่าอยู่ที่บ้านที่อุดรมันไม่มีงานทํา ระบบขนส่งมันก็ไม่ดีระบบเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาไปทํางานได้เงินเดือนห้าหมื่นห้าหนึ่งแสนบาทซ่อมเรืออยู่ที่เกาหลีใต้แล้วก็ส่งกลับมาที่อุดรน,น,น,นานที่จะได้เจอครอบครัวทีออกกลับออกมากลับเข้าไปใหม่ไม่ได้ไม่ได้เจอลูกหลานมาเป็นเวลานานพี่คนิีสอนบอกว่าอยากให้อุดรเป็นเมืองที่น่าอยู่สําหรับคนทุกคน ถ้าเป็นเมืองที่รู้สึกว่าครบสี่ปีครบแปดปีแล้วรู้สึกว่าอุอดรเป็นเมืองที่ถูกต้องตามวิสัยทัศน์ของเขาใครที่เป็นแรงงานอุดรที่ต้องไปขายแรงงานขายรงงายเงินแรงงานที่ต่างประเทศกลับมาทํางานที่อุดรบ้านเราได้ครับพี่น้องกลับมากินข้าวกันที่บ้านตอนเช้าไปทํางานลูกหลานมีโรงเรียนที่ดีพ่อแม่ป่วยไม่สบายมีโรงพยาบาลมีสาธารณสุขดูแล มีต้นทุนที่ถูกลงในการที่มีสารมีรถในการที่จะขับอีวีของเขาจะใช้เป็นอีวีด้วยในการที่จะทําให้ในเทศบาลนครอ,อุดรมันได้ความฝันและวิสัยทัศน์ของพี่คณิสรเรียบง่ายเพียงแค่นี้ต้องขออภัยคาราบาอีกรอบขอให้เพลงสาวอุดรไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปในอุดรธาน,นีนี่คือความฝันของเขาครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยช่วยการพูดถึงวิสัยทัศน์เยอะเยอะและสวดๆวดดังๆให้พี่ชายผมหน่อยแล้ว มาถึงบันไดขั้นที่สมแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันให้ช่ำาๆไว้ใจไม่ได้ครับเพราะถึงแม้ว่าเราคำนวณกันแล้วในพื้นที่แ km, ค่46ตารางกิโลเมตรคนนี้เดินมาตลอดตอนเป็นอบจเลือกตั้งอบจก็เดินมาเกือบทุกตารางเมตรตอนที่มีเลือกตั้งสอจออีกรอบหนึ่งก็ช่วยเขาสอจอเดินตอนนี้นายกเดศสมนตรีแกก็ยังเดินอยู่ แต่ยังไว้ใจไม่ได้เห็นมีสมุทรตกอยู่ที่เชียงใหม่ไม่รู้จะมีสมุทรตกอยู่ที่อุดรบ้างหรือเปล่าอย่าลืมนะว,นวันวันวิสาขาวันพระบุญใหญ่นะซื้อเสียงบาปนะบอกไว้ก่อนแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้เป็นบันไดขั้นที่สามพี่น้องชาวอุดรต้องเป็นตาสับปะรดคอยตรวจสอบดูการทุจริต ก็เชื่อว่าทั้งห้าคนนี้เป็นคนที่ตั้งใจทํางานดีเพื่ออุดรและเชื่อว่าจะไม่มีใครกล้าซื้อสิทธิ์ซื้อขายเสียงดูถูกศักดิ์ศรีของคนอุดรแต่ก็มั่นใจไม่ได้พี่น้องชาวอุดรฟังให้ดีนะครับพันบาทสองพันบาทถ้าเขามานําเสนอถ้าจะมีใครนําเสนอซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าไม่มีหมายเลขไหนจะให้<พ>ห้าโอ,โอแสดงว่าบันไดขั้นที่สามนี่มีเอาเลือกอยู่นะ โอ้ห้าร้อยเรียบร้อยแล้วด้วยนะฝากกกตช่วยไปดูหน่อยนะครับมีคนบอกห้าร้อยเรียบร้อยละสมมติว่าผ่านหนึ่งก็าบอกว่าอยากได้สองหมื่นเสียงถึงจะชนะสองหมื่นเสียงคูณพันยี่สิบนบาทเขาให้พวกคุณวรพันพี่น้องชาวดอนเขาดูถูกศักดิ์ศรีเราครั้งหนึ่งพันบาทดูแลเราไปสี่ปีสี่ปีคูณด้วยสามร้อยกว่าวันถูกไม่ถูกคูณเร็วๆคือหนึ่งพันสองร้อยวันเขาให้ค่าพวกเราคนละเจ็ดสิบสตางค์ต่อวันนะพี่น้อง คนดูดอนมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่ให้เขาดูถูกพวกเราด้วยวันละแค่เจ็ดสิบสตางค์แม่นว่าแม่กับพี่น้องแม่นว่าแม่กับพี่น้องเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นตาสับป,ปะรดไปได้วยกันบันไดขั้นที่หนึ่งขาประจำเข้าคูหาการเรียบร้อยหลังจากนี้ไปทำบุญตักบาทบันไดขั้นต่อมาเอาขาจรกลับมาทำบุญกันอยู่กับบ้านกลับมาช่วยกันลงคะแนนกันให้เยอะยิ่งกว่าตอนเอาบาจ อันที่สองช่วยการประกาศวิสัยทัศน์ของเขาว่าทําให้เพลงซาอุดรของคาราบาวไม่เป็นที่นิยมในอุดรอ,อีกต่อไปกราบขอให้พี่แอคาราบาวอีกหนึ่งรอบและอันที่สามเป็นตาสับปะรดยาให้เขามาซื้อสัตว์สีเราด้วยเงินแค่70สิบตางค์ต่อวันครับพี่น้องอุดรแล้วมั่นใจเหลือเกินครับว่านายกเทศมนตรีเจสบาลน,นคร อุดรธานีคนต่อไปชื่อคุณคณิศรแน่นอนครับขอบคุณมากครับอุดรน,นี่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มาหาเสียจะมาจะมาฟังคอนเสิร์ตไหมไทยอยู่ <laughs> มากอยู่นะคนนี้ใช้ได้นะมากหลาย,ๆ,าลายๆนะเยี่ยมเลย,มลยผมนี่ตื่นเต้นทุกทีที่พี่คณิศรโทรมาบอกว่าคุณทีมคุณทิม มีเลือกตั้งเทศบาลนครที่นี่ผมจะลงอีกรอบผมบอกเฮ้ย hey, พี่คราวที่แล้วลงอบจอเราไมช่ชนะก็จริงพี่ยังสู้ต่อใช่ไหมบอกตั้งแต่เลือกตั้งจบอบจอจนถึงทุกวันนี้พี่ยังไม่ได้หยุดเดินเลยคุณเทีมแล้วบอกถามต่อเอ้ e, พี่คราวที่แล้วนี่เราแพ้แต่เราได้มาเท่าไหรนะ่เลยพี่2อ0แสนเกือบสองแสนเจ็ครับ อ๋อแล้วคราวนี้มันเป็นเทศบาลนครใช่ไหมแก่ 46- 47ก่ตารางกิโลเมตรใช่ไหมถ้าเอาแกลพื้นที่แบบนี้เนี่ยคะแนนตอนอบอจเลือกค้าวใช้แล้วเนี่ยพี่ได้เท่าไหร่บอก2 1 0 0 0ืแล้วบอกอ้าวแล้วคราวที่แล้วนายกคนเก่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่ก็บอกไม่ถึง21 0 0 0ก็แปลว่าถ้าได้2 1 0 0 0่คราวนี้พี่ชนะใช่ไหมครับใช่ อย่างนี้ก็ต้องพิธาก็ต้องลงมาตามหาชัยชนะให้เบอร์สามคณิสรแม่นมาแม่ครับพี่น้องเลือกตั้งอบจอก็เดินมาเกือบทุกตารางเมตรตอนที่มีเลือกตั้งสอจอ,อีกรอบหนึ่งก็ช่วยเขาสอจอเดินตอนนี้นายกเด้สมุตรีแกก็ยังเดินอยู่แต่ยังไว้ใจไม่ได้เห็นมีสมุดต,ตกอยู่ที่เชียงใหม่ไม่รู้จะมีสมุดต,ตกอยู่ที่อุดรบ้างหรือเปล่า อย่าลืมนะว,นวันวันวิสาขะวันพระบุญใหญ่นะซื้อเสียงบาปนะบอกไว้ก่อนแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้เป็นบันไดขั้นที่สามพี่น้องชาวอุดรต้องเป็นตาสับปะรดคอยตรวจสอบดูการทุจริตก็เชื่อว่าทั้งหคนนี้เป็นคนที่ตั้งใจทำงานดีเพื่ออุดรและเชื่อว่าจะไม่มีใครกล้าซื้อสิทธิ์ซื้อ,อ,อขายเสียงดูถูกศักสีของคนอุดรแต่ก็มั่นใจไม่ได้พี่น้องชาวอุดรฟังให้ดีนะครับ พันบาท2,000บาทถ้าเขามานําเสนอถ้าจะมีใครนำเสนอซึ่งผมก็ยังเชื่อว,ว่าไม่มีหมายเลขไหนจะให้ <500 S 1> <พ>ห้าอโอ้โอสแสดงว่าบันไดขั้นที่สามนี่มีเอาเลือกอยู่นะ0รอยละโอ้ห้าร้เรียบรอย้อ,รยบรอยแล้วด้วยนะฝากกรกะตช่วยไปดูหน่อยนะครับมีคนบอก5 0 0ร้อเรียบร้อยแล้ะสมมติว่าผ่านหนึ่งก็บอกว่าอยากได้2,000มเสียงถึงจะชนะสองหมเสียงคูณพันยี่สิบบาท เขาให้บพวกคุณวรลพันพี่น้องชาวดอนเขาดูถูกศักดิ์ศรีเราครั้งหนึ่งพันบาทดูแลเราไปสี่ปีสี่ปีคูณด้วยสามร้อยกว่าวันถูกไม่ถูกคูณเร็วๆคือหนึ่งพันสองร้อยวันเขาให้ค่าพวกเราคนละเจ็ดสิบสตางค์ต่อวันนะพี่น้องคนดูดอนมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่ให้เขาดูถูกพวกเราด้วยวันละแค่เจ็ดสิบสตางค์แม่นบอกแม่กับพี่น้องแม่นบอกแม่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นตาสับประรดไปด้วยกันบันไดขั้นที่หนึ่งขาประจำเข้าครูหาการเรียบร้อยหลังจากนี้ไปทำบุญตักบาทบันไดขั้นต่อมาเอาขาจรกลับมาทำบุญกันอยู่กับบ้านกลับมาช่วยกันลงคะแนนกันให้เยอะยิ่งกว่าตอนอบจอันที่สองช่วยการประกาศวิสัยทัศน์ของเขาว่าทำให้เพลงซาอุดรของคาราบาวไม่เป็นที่นิยมในอุดรอีกต่อไปกราบขอให้พี่แอคาราบาวอีกหนึ่งรอบและอันที่สาม เป็นตาสัปะรดอย่าให้เขามาซื้อสัตว์สีเราด้วยเงินแค่70สตางค์ต่อวันครับพี่น้องอุดรแล้วมั่นใจเหลือเกินครับว่านายกนาศมนตรีเจศบาลน,นครอุดรธานีคนต่อไปชื่อคุณคณิศรแน่นอนครับขอบคุณมากส้มทีม่มีวิตามินซีเบอร์สช่วยการไปบอกวีสัยทั์ของพี่ชายผมคนนี้ให้หน่อยครับวีสัยทันของพี่ชายผมคนนี้เรียบง่ายเหลือเกิน ผมมาอุดรทีไรผมคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งใส่เสื้อแบบนี้พี่น้องรู้แล้วผมเป็นคนที่ชอบเรื่องเกีเ่ยวกับดนตรีศิลปะเพลงใช่พเพลงซาอุดรของคาราบาวทุกครั้งที่มาที่นี่คิดถึงเพลงซาอุดรของคาราบาวนั่นคนพยักหน้าข้างหลังนี่บอกอายุบดเลย,ย <c oughs> เพราเพลงมันสามสิบกว่าปีแล้วมีอยู่บางคนซาอุดรคาราบาวอะไรไม่รู้จักไม่ทัน เวลาไปเที่ยวหมากต้องมอกว่าทรายรอโทษกลับขอไว้พี่แอ้มกันนะพี่มีด้วยแต่บอกพี่แอ้และขอโทษเหมยไฉไว้นะตรงนี้ว่าคนที่มาฟังปภาษายี่ไทยอยู่ตอนนี้มาพูดถึงเพลงษาอุดรจริงๆต้องพูดว่าภาอุดรถึงผีน้อยชาวอุดรธานีที่ต้องจากบ้านไปไกลเอาช่วยๆให้เพื่อนหน่อยแล้ว และมีจุดเด่นกว่านั้นคือไม่เคยคุยโตโอ้อวดทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า